มะเร็งระยะสุดท้ายรักษาวิธีไหนดี แนะนำให้รักษาทั้งสองวิธีควบคู่กัน เพราะคำว่ามะเร็งระยะสุดท้าย ไม่มีเวลาเหลือมากพอที่จะให้คุณได้ลองผิดลองถูกว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ดีที่สุด วิธีที่ดีที่สุดนั่นก็คือทั้งสองวิธีร่วมกัน การรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันจะเป็นการฆ่าเซลล์มะเร็งให้ตายทันทีณเวลานั้น ส่วนการรักษากับแพทย์ทางเลือกจะไปช่วยเสริมกระบวนการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันในเรื่องของสารอาหารจำเป็น เพื่อที่จะช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีและแข็งแรงให้กับตัวผู้ป่วย รับมือกับการทำเคมีบำบัด ลดผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัด และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้ป่วยให้แข็งแรง เพื่อที่จะต่อสู้กับโรคมะเร็งได้ด้วยตัวเอง ซึ่งอาจต้องใช้เวลา และอาจจะไม่ทันกับคำว่ามะเร็งระยะสุดท้าย ดังนั้นจึงควรที่จะเลือกรักษาโรคมะเร็งระยะสุดท้ายทั้งสองวิธีการร่วมกัน เป็นวิธีที่ดีที่สุดและเป็นการเพิ่มโอกาสรอดให้กับผู้ป่วยมะเร็งมากที่สุดค่ะ